พี่ติ๊กสั่งเส้นอะไรคะ
เส้นเล็กแห้งค่ะ
เส้นเล็กแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเราจะใส่พริกแบบลีน่าจังนะคะเออ
ได้ค่ะ FC แม่ลีน่าจังใช่ไหมคะ
มีแม่ค้ามีมีดเป่าดูก่อน
แล้วคิดพริกคิดพริกอุ้ยแต่พริกก็หอมมากเลยนะ
หอมพี่ข้าวคั่วเอง
หอมเลยอ่ะ แล้วเหมือนแบบแนวต้มยำเลยอ่ะพี่ติ๊ก
ใช่ดูน่ากินมากเลยค่ะ
เพราะมันหอมมะนาวตรงนั้นไงเนี่ยมะนาว
อุ้ยนี่ว่าแม่ลีน่าเลยติ๊กใส่อ่ะ นี่ลูกสาวแม่ลีน่าแล้วนะ
พี่
ลูกสาวแม่ลีน่า
ติ๊กใส่อย่างเงี้ย ไหนอะติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะโอ้ดูดิเหมือนเลยอ่ะเหมือนแม่ลีน่าเลยอ่ะ
พริกอยู่นี่ค่ะ เนี่ยพริก
ปรุงถ้วยนี้กินถ้วยไหน
พริกแม่ลีน่าเนี่ย
โอ้ดูสิติ๊กแต่แต่หาแล้วน่ากลัวมากเลย
โอ้ย
พี่จี้ก็ใส่เยอะๆสิค่ะ
เนี่ยคอนี้คอเนี้ยรักน่ารักอ่ะ
โอเค
กระดาษก็ยกไปเลยเลยนะคะ
นี
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ค้าน่ารักมากเลยนะคะ
่นี่น้ำ ที่สุด แล้วก็กินกินก๋วยเตี๋ยว
อร่อยบอกนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยวแถมอะไรคะ
แถมน้ำ
แล้วก็ตะเกียบค่ะกระตะเกียบก็แถม
ตะเกียบ ตะเกียบมีอยู่แล้ววะ
น้ำแถมเป็นขวดเลยนะไม่ได้น้ำ
น้ำแถมเป็นขวดเลยนะ ไม่ได้แถมเป็นแก้วแบบนี้นะคะ นี่แถมเป็นขวดแบบนี้เลยนี่
ชามเท่าไหร่ชามเท่าไหร่
ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบแถมน้ำนี่ก็ไม่น่าจะคุ้มแล้วนี่
แล้วแล้วเอาใส่อะไรไหมใส่กระเทียมเจียวใส่อะไรไหม
ไม่ใส่อะไรเลยค่ะหนูใส่ค่ะน้ำซุปพิเศษลูกชิ้นให้หนูหน่อยนะคะ
เอาน้ำซุปอย่างเดียว
แล้วคิดตังไป โอ้ยน่ารักมากเลย เอาอะไรอีกไหมคะ
เอาใหม่
นี่นะ
มันก็ไม่ใส่
อะไรพี่โบไม่ใส่เส้นด้วยเหรอ
ใช่โอ้โห
ไม่ใส่น้ำซุปอย่างเดียว
อันนั้นมันไม่ได้นะ
อ่ะเสร็จแล้วค่ะเล็ก
ก็อยากใส่กากหมูด้วยอ่ะ
เอากลางหมูสิบบาท
เอาเด็กเองค่ะ
เล็กน้ำไม่ใส่งอกใส่ทุกอย่าง
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะ เป็นไงคะพี่จี้
อืมอร่อยค่ะ น้ำใส ต้องถือแม่สามดื่ม อ๋อประทับใจมากเลยร้านเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวแถมขวดน้ำแถมน้ำขวดหนึ่ง
เป็นเส้นเล็ก
หัวครัวเองนะ
อืมน้ำหวานหวาน
ละมุนชูไหมฮะ
ดูเสียง เสียงหวานหวานนี่แหละ
โอ้ของพี่ตะเล็กน่ากินกว่าเพื่อนเลยดูดูสดเนาะ
จริงเหรอ
แล้วดูปรุงเลย
อืม
นี่ฉันขอแย่งทำกินในนี่แคบหมู
โอ้โห
โอเคได้แม่เอาไปเลย
หน่อยสิ
อืม
อยากกินปูเหมือนกันนะ
อยากกินอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
อืมอยากปรุงเอาแต่ไม่ปรุง
ไม่คือปรุงกับโบอ่ะกินแล้ว
ปรุงไม่ได้หนูปรุงไม่ได้ เดี๋ยวค่อยปรุงเพราะว่า
เอาก็อยากต้องชงเลยบอก
ท้องไม่ดี อือหือของพี่ตัวเล็กสุดยอดมาก
อยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แต่พอดีฝนมันตกก๋วยเตี๋ยวเขาขายดีเลยกินไม่ได้
เออผมบอกตกหลังที่ถึงนึก
โอ้โหหอมมาก
หอม
เมื่อคืนนะนึกถึงติ๊กเลย
พี่ติ๊กใส่ซีอิ๊วดำด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อื้อหือเห็นสีละ น่ากินมาก
ดูไข่ไข่กี่นาที
สั่งข้าวเหรอ
สี่ห้านาที
ก๋วยเตี๋ยว
แม่เอาข้าวด้วยไหมคะ
แม่เอาข้าวได้ไหมคะ
อ้าวแค่นี้ก็กินได้หมดแล้ว
อืม
คนสวยกินน้อย
เนาะ
สี่
ดูหนูสิ กินกะละมังหนึ่งแม่
แซ่บป่ะจ้ะ
อืมอร่อยค่ะพี่โบ
ไอ้กองใช่ไหมจะต้องหาผัวสแปร์อีกคนหนึ่ง
อือหือ
น้ำซุปมันร้อนนะ
เวลาเราเหนื่อยๆเราต้องกินอย่าง
ถ้าไม่ร้อนมันก็
ร้อน
มันเนาะร้อน
ใช่ต้องร้อนๆเนาะ
อืมฮะ
ๆแม่ตั้งแต่หนูมีผัวมาหนูมีอยู่คนเดียวหนูก็อยาก นี่นะ
ก็โชคดีแล้วไง แม่ก็อยากมีคนเดียวเหมือนกันมันหาไม่ได้
เหรอ จริงเหรอแม่
มันก็ร่อนแต่เราเราก็ร่อนแต่มันอย่างนั้นมันใจใช่ไหม?
อืมฮึ